สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ไปตลาดนะคะ ไปเห็นขนมขนมด้วงนะคะ อร่อยนะคะ ชุดหนึ่งก็ยี่สิบนะคะ ก็จะพร้อมกะทินี่นะคะ เราก็ไปซื้อมานะคะ มาแล้วก็มันจะมีนะคะ เดี๋ยวเราแกะได้เลยนะคะ เพราะเราจะได้ทานนะคะ อันนี้นะคะ ขนมด้วงนะคะ เขาเรียกว่าขนมด้วงค่ะ ขนมด้วงจะมีหลายสีนะคะ นี่เปิดออกมาแล้วนะคะ จะดูว่ารสชาติเขาอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวไปหยิบช้อนก่อนนะจ๊ะ ไปหยิบช้อนก่อนจ้า ค่ะ ว่าขนมด้วงนะคะ มันมีกะทิด้วยนะคะ กะทินี่นะคะ แล้วก็มีนะคะน้ำตาลงานะคะ น้ำตาลใส่งานะคะ ทีนี้เราก็ ตักนะคะลงไป นี่นะคะ เขาจะมะพร้าวอ่อนมะพร้าวขูด มะพร้าวที่เขาแบบว่าใช้ขูดด้วยมือนะคะ ค่ะ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมนะคะ อันนี้เราก็จะโรยด้วย อ่านะคะ นี่ก็คือ เขาจะใส่งาเห็นไหมคะ เนี่ย ใส่งาลงไปนะคะ เราก็โรยแบบนี้เลยนะคะ โรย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  โรยลงไปเลยนะคะ ของเราก็เป็นเมนูขนมหวาน เมนูคิดสั้นๆ ไปซื้อมานะคะ จากตลาดเอามาทดลองทานว่าอร่อยไหมขนมด้วงนะคะ เขาก็จะใส่กะทิแบบนี้นะคะ ใส่กะทิลงไปเลยจ้ะ เขาโรยลงไปในนี้เลยนะคะ มันจะมีสีม่วงนะคะ เขาโรยลงไปนะคะ นี่นี่นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะสวยนะคะ ใส่กะทินะคะ กะทิเขาจะเข้มข้นนะคะ เข้มข้นมากๆนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาแนะนำนะคะว่า เอ่อขนมด้วงเนี่ย บางร้านเขาก็จะไม่มีกะทิ บางร้านก็มีกะทินะคะ อันนี้ก็จะมีสีชมพูนะ สีม่วง สีม่วงนี่เขาถามเขาก็บอกว่าใช้ ใช้ สีเขาใช้ดอกอัญชันสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสีผสมอาหารนะคะ แม่ค้าบอกมานะคะ เป็นสีผสมอาหารนะคะ เนี่ยสีแล้วก็ชมพูนะคะ นี่ชมพูเลย เห็นไหมคะ นี่กะทิเขาจะมัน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  มันอร่อยเลยนะคะ มันอร่อยมากนะ เคยก็กินไปแล้วหนึ่งห่อนะคะ อันนี้เราก็เป็นเมนูมาแนะนำให้ชมนะคะว่า ขนมด้วงนะคะ เขา มีขีดสีแล้วเขาใช้มะพร้าวขูดโรยแบบอร่อยเลยนะคะที่เห็นเห็นเนี่ยเอาน่ากินมากเลยนะน่าทานมากเลยนะคะก็เป็นเมนูสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ